สวัสดีครับ ผมโจมกรัมพัฒน์จาก codemobiles นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องตัว asynchronous ในภาษา Dart นะครับ asynchronous นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องรอแต่ละ task ให้เสร็จนะครับผมหมายความว่าเมื่อเราจะทำ task หรือ statement อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถทำงานได้พร้อมๆกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะสร้างตัวไฟล์ที่ชื่อว่า asynchronous dot dart ขึ้นมาใน training นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมขออนุญาต copy ส่วนโค้ดตัวนี้ที่ผมได้ทำการเขียนไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันทำงานอย่างไรนะครับผม ก็อย่างที่เราเข้าใจกันดีนะครับว่า programming หรือทุกภาษานะครับจะทำงานจากบนลงล่างนะครับ และ Dart ก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่พวก future แล้วก็ dot delay ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง future เนี่ยก็จะเป็น asynchronous ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ set timeout ในภาษา JavaScript นะครับผม แต่ว่าความพิเศษของตรงนี้ก็คือเราสามารถโยนตัวโยนตัว parameter หรือ argument ตัวแรกนะครับ ใส่เป็น duration พร้อมกับหน่วยนะครับผม ซึ่งหน่วยเนี่ยเราสามารถโยนเป็นพวก time unit อื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น minute หรือว่า hours นะครับผม หรือแม้กระทั่ง day ก็ยังได้นะครับ ซึ่งเราจะลองโยนที่ second เท่ากับ สอง หรือว่าวินาทีที่ สอง นะครับ มันมันจะทำงานยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะ run hello world นะครับ แล้วก็ this is an asynchronous task นะครับ พร้อมกับมันจะรอประมาณ สอง วินะครับ และจึงรันตัว statement ตัวนี้นะครับ ก็คือ asynchronous task completed นะครับผม และทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้มันทำงานพร้อมกันนะครับ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเขียนเราเขียน statement หลัง future delay นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นดังนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตัว this is the end of the main function จะรันก่อน asynchronous task complete ทั้งๆที่ตัวนี้อยู่ล่างกว่าตัว future ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเรารัน statement ตัวนี้ใช่ไหมครับ Dart ก็จะไปสั่งให้ให้ตัว statement ตัวอื่นหยุดทำงานก่อนนะครับ แล้วซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะหยุดรอจนกว่า สอง วิ แล้วถึงจะรันตัวนี้นะครับ เขาก็จะโยนให้ statement ถัดไปทำงานต่อได้เลยก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าซึ่งนี่แหละครับคือการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับ ซึ่งก็เป็น asynchronous ที่คล้าย ๆ กับ JavaScript เหมือนพวก promise อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็ในส่วนของตัว Future ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวที่ผมได้ลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคอมเมนต์นะครับ แล้วนี้ก็เขียนว่า future นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถสร้างตัวฟังก์ชันหรือว่า method ที่ชื่อว่า future ได้นะครับผม โดยก็โยน type ที่มัน return ออกมาเป็น string นะครับผม ก็คือเป็น future string ใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะสร้าง method ชื่อว่า fetch data นะครับผม สิ่งที่แตกต่างจากภาษา Dart และ JavaScript นะครับ ก็คือตัว async เนี่ยจะอยู่ข้างหลังหลังฟังก์ชันนะครับอ่าซึ่งปกติ JavaScript JavaScript ก็จะเป็น async แล้วก็ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ แต่ว่า Dart จะเป็นชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ async แบบนี้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบพวกนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะขึ้น error ว่า เอช ที ที พี ไม่เจอนะครับ เราก็แก้ไขปัญหาโดยการ import ตัว เอช ที ที พี นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีไหมนะฮะ dart import dart async แล้วก็ อ๋อ ผมต้องดาวน์โหลดแพ็กเกจ เอช ที ที พี ด้วย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวนี้อ่านะครับ dart เอช ที ที พี ไม่มี โอเค งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้าง เดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตเป็น future hello world hello world แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว โอเค แบบนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าผมต้องทำการ add pub add pub spec เข้ามาในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะไม่อธิบายนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็จะ สร้างตัว ฟังก์ชันที่ชื่อว่า hello world นะครับ เป็น future นะครับ แล้วก็ให้เขามีการ delay ประมาณ สอง วินะครับผม แล้วก็ให้ return hello world นะครับ ซึ่งเมื่อเราจะเรียกใช้งานฟังก์ชันครับ เราก็สามารถประกาศ variable นะฮะ final data แล้วก็ await hello world นะครับ ซึ่ง await ตัวเนี้ยจะต้องสอดคล้องกับตัว async นะครับ ก็คือเมื่อเราจะเรียกใช้ keyword ที่ชื่อว่า await เราต้องมี async keyword อยู่หลังฟังก์ชันเสมอนะครับ เพื่อใช้งานได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ทีนี้เมื่อเราเรียกแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับเดี๋ยว hello world เห็นไหมครับ และทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่ใส่ ผมไม่ใส่ await ล่ะ มาดูกันนะครับ ผมจะพิมพ์อันนึงว่า this is n นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นว่า instance of future string นะครับ หมายความว่าเราจะได้ได้ตัวฟังก์ชันที่เป็น instance นะครับ เราจะไม่ได้ค่าของมันนะครับผม วิธีการนะครับของเราก็คือเราก็ต้องเป็น hello world นะครับผม แล้วก็ dot then แบบนี้นะครับผม เพื่อเพื่อที่จะ get ตัว data ของฟังก์ชัน hello world นะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะได้ hello world นะครับ แต่ว่ามันก็จะทำงานตัวนี้ก่อนนะครับ และ async await ก็จะมาแก้ไขปัญหา เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้าง final data แล้วก็แบบนี้แล้วกันครับ โอเค ซึ่งผมก็จะคงไว้แบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เราจะมาสอนนะครับ ก็คือ stream นะครับ stream ตัวนี้นะครับอ่าก็คือจะเป็นตัวที่คอยรับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับผมว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วเมื่อมีการเกิดขึ้นหรือว่ามีการ trigger event นะครับ ตัว stream ตัวนี้ก็จะ listen แล้วก็จะ print data ออกมานะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อตัว stream ตัวนี้มีการมีการ yield yield ก็คืออเป็นการ return นะครับ return ค่านี้ออกมา มันก็จะ listen ตัว data พร้อมกับที่มัน return ออกมานะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า listen ตัวนี้ก็จะไปสอดคล้องกับตัว yield ที่เรา return นะครับผม ซึ่งนี้ก็จะมีการ await ตัวฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งวิถึงจะ print data ออกมานะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็คือตัวที่เราใช้ใน stream นะครับ stream เนี่ยก็จะใช้กับพวกเหตุการณ์ที่รับพวก fetch data หรือว่าทำพวก web socket อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้ใช้กันใน อ่า Flutter มากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้ asynchronous ก็มีประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ